มีมีมีเข้าขายบ้างไหมครับ
เนี่ยครับ
อืมขอโอเคครับเท่าเท่าไหร่ครับ
สามพันครับ
เลขอะไรครับ
สามหนึ่งศูนย์ครับ
เข้าเข้ายังครับ
โอ้โหนี่เป็นแถวเหรอวะ
ไอ้ดีคุณคุณคุณเป็นผู้ชายจริงปะ
ผู้ชายครับ
ผมขอตรวจ ร่างกายคุณหน่อยได้ไหม
ตรวจได้เลยครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
สาระ
สาระล้วนๆครับ
ลองพูดคะสิ
คะ
อื้อหือ ทำไมเซ็ตเร็วจังอะครับปกติถ้าถ้าไม่ใช่ เพศที่เราเป็นอะ เราก็จะไม่ตอบเร็วไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ ไม่คือแบบโดนโดนทักโดนโดนทักจนงอม
มา ใช่ใช่ ใช่ใช่อะไรครับใช่อะไร
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่อะไรครับใช่อะไร
ใช่ใช่ครับไงครับ
อืม ฉีดน้ำหอมแล้วผู้ชายฉีดน้ำหอมเลย
ดีออครับ
มีแบรนด์เดียวเหรอครับที่รู้จักอะของผู้ชายอะ
ใช่ครับแล้วแล้วก็ <laughs> อีกแบรนด์หนึ่งจำไม่ได้ละ
เอาแล้วยิ้มทำไมครับ
โปโลโปโล
เงินเงินเงินเข้าไหมครับสามพัน
อ่ะไม่ยิ้มทำไมครับผมถามยิ้มทำไมอะ
อืมเป็นเป็นปกติอยู่แล้วครับ
อ๋อโอเคครับ
ครับ
ดีออนะ
คุณคุณอะอะไรนะครับ
ดีออใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วชาแนลนี่ฉีดไหม
ใช่เอ่อฉฉีดอยู่ครับฉีดอยู่แต่แบบไม่ไม่ค่อยใช้ครับ
อ๋อโอเคครับ ชายแท้นี่ชายแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับชายแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็เปลี่ยนเดี๋ยวเดี๋ยวก็เปลี่ยนไปเล่นโลหญิงแล้วครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์จริง ฮะ
เปล่าไม่มีอะไร
นี่แหละชายแท้ที่ผมตามหา แต่ถ้าผมจับถ้าผมถ้าผมผมจับผมจับเอวคุณเนี่ยคุณจะรู้สึกไง
อืม รู้สึกแบบ ยังไงอะเออ
ฮะ คุณจะเสียวเหรอ
<laughs> ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่รู้สึกว่าจะกระ
เมื่อกี้สอเสือมาแล้วนะ
รู้รู้สึกว่าแบบจักรจี้ครับจักรจี้เอว
อ๋อโอเค
ผมไปเองครับเดี๋ยวผมไปเอง
เสี่ยวมาตอนไหน
เจจิมมี่
ฮะ
ก่อน
กดรับเลย
อืมใจเย็นครับใจเย็น
เปล่า
นี่แหละครับชายแท้ที่ผมตามหาชายแท้ที่จริงใจ
ใช่ครับใช่แท้ครับ
ชื่อมิวทีเนี่ยแหละชายแท้
มิลชีนครับ มิลชีน
นี่แหละ
ชานมครับแปลแปลว่าชานม
ผมผมผม ผมก็ชายแท้นะครับ
ครับอันนี้เชื่อครับไม่ไม่ต้องพิสูจน์แล้วอันนี้เชื่ออยู่แล้วไม่ต้องพิสูจน์ไม่ต้องบอกชื่อด้วย
เดี๋ยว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 สักพักเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะแบบไปปั่นคนละ หลอกเงินครับ
ใช่เหรอครับ
ใช่ครับอ่ะอ่ะอาชีพผมก็อย่างนี้ไงครับ
อ๋อแล้วได้มีไหมครับ แล้วได้มีไหม
มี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 คนให้ตังค์แบบ
แล้วมีได้มีใครถามไหมครับ
เยอะอยู่ ไม่มีครับ
อืมไม่มีเนาะ
ครับ
ครับเงินเข้าแล้วฮะชายแท้
โอเคครับ
เชิญนะครับเชิญ
ใครไปรับเคสอะ
ชื่อชื่ออะไรเหรอครับ
อะไรนะครับ
คุณคุณคุณชื่ออะไรเหรอ
ฮัลโหลใครไปรับเคสอะ
ชื่ออินเตอร์ครับนามสกุลมิลาน
อืมอินเตอร์
ครับผม
ใช่ครับ
จิมมี่ไปรับเคสเหรอ
ใช่ครับตรงปั๊มเอสโซอะครับใกล้ๆโรงพยาบาล
จิจิมมี่ไม่ได้อยู่หน้าหน้าแถวก็เลยให้คนพี่ก็เลยให้คนหน้าแถวไปแล้วอะ
ผมรับแค่เคสเดียวนะ อ๋อมีมีมีคนหนึ่งครับมีคนหนึ่ง
ยืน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 เหม่อตรงตรงนี้จะเป็นอะไรไหม
โอเคโอเค
ไม่เป็นหรอกครับ
โอเคครับ
แต่อย่ามาซบผมแล้วกันอันนี้อาจจะเป็น
จิมมี่มาต่อคิวก่อนนะ
อยากรู้ว่าผมเอาชื่ออินเตอร์มาจากไหนคุณดูซ้ายจอสุดดิ คุณดูซ้ายจอคุณอะซ้ายจอสุดคุณอะคุณจะเห็นใต้ทวิตอะเห็นปะ นะ
มีอีกศพหนึ่งตรงปั๊มเอสโซนะครับ
ชื่อชื่อชื่อมิมิลานใช่ไหมครับหรือว่าอินเตอร์
รับรับคู่เลยก็ได้ครับ
อินเตอร์มิลานครับ
อินเตอร์มิลานผมผมขอโทษนะครับที่แบบจำ
ใช่ครับ
ผมกลับมาแล้วรับมาเลยรับมาเลย
แบบผิดนิดหน่อย
ใช่ฮะ
ช่วงช่วงช่วงนี้สมองแปรปรวนนะแปรปรวน
สมอนเลยนะครับสมอนเลยเนาะ
สมองสมองแปร
ครับผมสมอนเลยเนาะ ใช่มันเอา enter ไงแต่ผมเห็นแค่ตัว N กับ T R ไงก็ก็เลยคิดว่าเป็นอินอินเตอร์
ไปตอมอได้เลยนะทุกคน
ก็ใช่ไงก็กูไม่เห็นตัวไอมึงจะเถียงกูทำไมล่ะไอ้ส้นตีนเอ้ย
ใช่ใช่ครับผมคือชายแท้เล็บเจลครับ
อืมจะทาเล็บเจลเหรอ
ครับ
อ่านแชทกูปะเนี่ยอันเนี้ยอ่านแชทกูปะเปล่าวะ ฮะ
ไปไปหมอออกเวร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 
อ่ะออกเวนออกเวน
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันผมออกเวรก่อนนะครับ
เดี๋ยวผมรอชุดเจ็ดปั๊มก่อนนะครับ
หมอเวรครับหมอเวร
ใครไปมีปัญหาอะไรกับประชาชนระวังตัวด้วยนะครับเขาไม่ค่อยเขาไม่โอเคกันนะครับเนี่ยไปมีปัญหากับประชาชนกันเนี่ยใช่ไหมครับคุณชมพู่
ใครมีอ่ะ
ใช่ครับมีคนมีปัญหากับประชาชนเหรอครับเนี่ย
ใครมีอ่ะ
ใช่ครับอย่าไปมีเลยครับคนเราอ่ะมันให้อภัยกันได้ให้อภัยกันดีกว่า
อะไรอะ
อันนี้พูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย
ไม่หมายถึงว่าเราไม่อยากไปมีปัญหากับประชาชนกันเลยครับเราเป็นหมอเรารักประชาชนดีกว่า
เออแจ็คมันยังเข้าเวรอยู่นะในวอน่ะยังเห็นเราเป็นหมออยู่
อ๋อครับ
<laughs> หมอออกเวรก่อน
ผม ผมผมผมหิวตังค์ครับผมจะมากดตังค์เคมครับ เรียบร้อยแล้วครับผมกดแล้วครับผมครับ
แล้วสอบเยอะปะ
เวลาสอบมันไม่ตื่นเต้นหรอกมันแค่กดดัน
เยอะไหมอ่ะคนสอบ
ก็ถ้าเราตอบฉะฉานได้มันก็มันก็ไปได้เรื่อยๆแต่ถ้าเราติดมันก็จะโดนกดดันไง
อืม หนูไม่สะอะดิ หนูตื่นเต้นอ่ะคุยกับพี่หนูยังตื่นเต้นเลย
คือที่ที่สอบเนี่ยเพื่อให้เรารับแรงกดดันได้ไงเพราะว่าออกไปเจอสถานการณ์จริงๆบางทีแบบถ้าแก๊งเขาพูดอะไรเงี้ย
อืม ห้ามด่ากลับ
อ่าอ่าใช่ใช่
เก็บอารมณ์ไว้
น้ำนิ่งไหลลึกอะ
อืม เดี๋ยวหนูไปถามกับอาจารย์หนูก่อนเดี๋ยวหนูมาสอบ
อืม ไปดูไปดูแนวมาเอาง่ายๆถ้าคำถามที่สอบสัมภาษณ์มันก็จะแบบว่าเป็นแพทเทิร์นเรื่องราวเหตุการณ์อะไรเงี้ย
อืม อืมอืม อืม
หมั่นไส้หมอด้วยการทำไงดีคะพี่ชม
ทำไงอ่ะ
แทงเลยได้หรือเปล่า
ไม่ได้มันก็จะทะเลาะกันในหน่วยงานไม่ได้ไม่ได้
เออแต่ ถึงก็หมอเก่านะ
ตอนตอนนี้อะนะ
อืม
ใช่ตึงหมอเก่า
ใช่เก่าเก่ามากด้วย
อืม
ตึงไปสอบมาแล้ว
อืม อืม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 
อืมเนี่ยพี่พี่ชงแบบ
<laughs>
อะไรเหรอ
เหมือนไส้ว่ะ
หมั่นไส้ใครเราต้องระบุด้วย
เสื้อเหลืองอ่ะไอ้เสื้อเหลือง
เสื้อเหลืองมีตั้งสองคนสามคน
เสื้อเหลืองใส่หมวกอะ
ใส่หมวกโอเค
คนใส่หมวกเยอะแยะไป
แว่นตาดำใส่หมวกมีหนวด
มัน โอ
ยืนเท้า
อืม
เค
คางอื้อหืมอื้อหืมอยู่เนี่ย
ได้
เป๊ะปะ
ใครจะ
มีคนเดียว
เราหมั่นไส้เขาหรือเราติดใจเขาแค่นี้ดีกว่า
นั่น
เอ้ย
คำว่าหมั่นไส้กับติดใจมันก็คล้ายๆกันอยู่นะ
ว้ายเหี้ยหลอกจริงๆเลยลูกใครวะ
เฮ้ย
แม่แม่ชื่ออะไรอ่ะ
อะไรกันนะข้างบนอ่ะ
น่าจะติดคอนี่
เหี้ยมันหลอกเกิน
ติด
นะคะ
ติดคอ
คอ
พูดได้หรือเปล่า
มันลูกใครวะเหี้ย
ลูกปืนติดคอไหม
เฮ้ยเก็บ
อุ้ย
แหลมจังอะใครวะ
อือหือครับผม
จัดไปผิง
เฮ้ย
ยิงกันทำไมล่ะ
แล้วหน้าส้มด้วยโคตรเว้นหัวอะ มันหูดับด้วยเหรอตอนตอนโดนยิงอ่ะ
ใช่เหรอหูดับด้วยเหรอ
หรือไม่มีใครเชื่อกัน
ไม่มีใครเขาอยากคุยกับมึงครับไอ้เหี้ยสกาย
ไม่มี
อ๋อนึกว่าหูดับด้วย
มันไม่มีใครเขาอยากคุยกับมึงครับไอ้โง่เขาไม่อยากคุยกับ
ปกติไม่
ต้องรอแล้วครับ
มึง
ไม่ค่อยโดนยิงไง
ไอ้สกายครับเขาไม่มีใครอยากคุยกับมึงไง ไอ้เด็กเหี้ย
นะครับเจอเจอกันหลังลีครับใครขยันก็เข้ามาเดี๋ยวผมเข้ามาหลังลี
ไม่
โอเคเจอกันครับ
เจอกันครับเจอกันครับ
แจ็คแจ็คขอบคุณนะครับแจ็ค
ครับผม เออเมื่อวานไม่ได้ไปนี่หว่า
ไอ้
ใช่ปะเมื่อวานไม่ว่างใช่ไหม
ใช่ ใช่เมื่อวานไม่ได้ไปไม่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 มีใครชวนอะ
อยู่นี่ ตู้น้
โอ้โหก็ก็บอกแล้วการละกลางไม่มีไม่มีใครชวนใครทั้งนั้นเลยคือไปไป
ำตู้ขนม
โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้นะ
นัดพบกัน ได้ได้เดี๋ยว
ไม่วะ
นี่ห้องไหน
เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นครับเดี๋ยวไปหาพวกเกม
แล้ว
หน้าห้องสาม
อ่ะไปหาพวกเกมเรียกเรียกไอ้เกมไอ้เกมคือคนดูแล
เรื่องเรื่องแก๊งนี่ยังไงครับ
เรื่องแก๊งวันที่หนึ่งครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูสล็อตให้ถ้าถ้าสมมุติว่ามันไม่ต้องเพิ่มอ่ะก็คือ ก็เข้ามา หมายถึงว่าถ้าไม่ไม่ต้องเพิ่มเหรียญนะถ้ามีเหรียญเดี๋ยวผมผมมีผมมีเหรียญไม่เยอะดิแต่ว่านายมีเหรียญใช่ปะ
ผมมีผมมี
โอเคถ้ามีเหรียญก็ชิล ประมาณใช้ประมาณยี่สิบเหรียญอะเตเตรียมไว้ ได้อยู่นะ หรือว่าเยอะไป
โอเค ได้ครับ
โอเคครับได้ครับ
มันใช้สิบเหรียญเองนะ
อ๋อได้ครับได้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 
เข้า ครับผม
โอเคครับได้เลยเจอกันครับหลังลี
เจอกันครับได้ครับ
ไอ้เหี้ยสกายมึงจะมึงจะแอคอะไรวะ กูชมพู่ครับ
ครับอ่ะ
ฮัลโหล
ไม่เอาดีกว่า
ฮัลโหล
ว่าไง
เขาเพิ่มระบบ take bug มา เด้อ
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ไปดูดินั่นน่ะไปดูในอัปเดตประเทศดิ
ว่าดีเลยนะพี่ดีดีเลยอะ
ไหนดูอัปเดตดิ